สวัสดีค่ะ วันนี้มาเป็นคลิปเฉพาะกิจนะคะ จากใน กระทู้ต่างๆในกลุ่มนะคะ ของ สาวๆที่ชอบการทำเล็บนะคะ ตอนนี้จะมีปัญหามากเลยคือร้านทำเล็บปิดนะคะ ไม่สามารถที่จะไปรับบริการได้ บางคนก็จะแบบถามหาวิธีการถอดบ้าง ถามหาวิธีการว่าจะทำยังไงสำหรับการเอาอะคริลิกออกโน่นนี่นั่นออกนะคะ วันนี้นะคะคุณปุ้ยก็เลยทำคลิปแบบสั้นๆเอาให้เราเข้าใจง่ายๆนะคะ ว่าวิธีการเอาสีทาเล็บเจลออกจากหน้าเล็บเนี่ยเราต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคลิปนี้นะคะจะเหมาะสำหรับช่วงนี้เลยนะคะ สาวๆที่อยากทำเล็บแต่ว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆทำให้เราไม่สามารถไปทำเล็บได้ เพราะว่าร้านที่รับบริการนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะปิดกันหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการถอดสีเจลนะคะ ที่อยู่บนมือเรานะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ จะมีเหล็กดุนหนังแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเหล็ก ที่ใช้สำหรับการขูดสีเจลออกจากหน้าเล็บนะคะ ออกจากเล็บเรานั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้อ่าเป็นเหล็กดูหนังเตรียมนะคะ แล้วก็กรรไกรตัดหนังนะคะ ตะไบที่เราใช้จะมีสองแบบนะคะ เขาเรียกว่าตะไบหยาบกับตะไบบล็อกแบบนี้นะคะ เอาไว้สำหรับการถอดสีน้ำยานะคะ อะไรก็ได้ของยี่ห้อไหนก็ได้แบรนด์ไหนก็ได้นะคะ เลือกดูเอาความเข้มข้นลองถามคนขายเขาดูนะคะ เป็น remover ใช้สำหรับถอดสีสำลีทั่วไปแล้วก็กระดาษฟอยล์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะคะ ว่าเริ่มจากอันไหนนะคะสำหรับสาวๆที่ยังมีสีทาเล็บเจลอยากจะเอาออกแล้วนะคะ แต่บังเอิญว่าตอนนี้ไม่สามารถไปรับบริการที่ร้านได้นะคะ มาดูกันค่ะ อันดับแรกเราจะใช้ตะไบหยาบนะคะ ตะไบเอาความมันของเนี่ยค่ะ สังเกตดูว่าเล็บที่เราทาเนี่ยมันก็จะมีความมันความเงาของท็อปที่เขาเคลือบมาให้เรา เราก็ต้องตะไบออกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะห่อด้วยน้ำยาเห็นไหมอ่ะ ตะไบ ใช้ตะไบหยาบนะคะ ตะไบพอให้แบบสีสี glitter จะเอาออกยากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตะไบในส่วนหนึ่งให้แบบสี glitter ออกหลุดออกให้เยอะที่สุดนะคะ แล้วเราจะห่อน้ำยานะคะ เสร็จแล้วก็เอาสำลีนะคะ อันนี้เป็นรีโมทที่ครูใส่กระปุกไว้แล้วนะคะ แล้วก็ห่อทิ้งไว้ ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ ซึ่งเวลาทำจริงๆเนี่ย น้ำยาตัวเนี้ยแค่ห่อแค่นิ้วก้อยอีกข้างนึงจนไปถึงนิ้วก้อยอีกด้านนึงเนี่ย เราสามารถที่จะ แกะออกได้แล้วนะคะ ค่ะ จับเวลามาจะถึง สาม นาทีแล้ว เดี๋ยว สาม นาทีแล้วเราอ่านหยุด ปึ้ง เรามาแกะ เอาเล็บนี้ก่อนเลยนะคะ นิ้วชี้ก่อน นิ้วชี้ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีมันจะนิ่มลง แล้วเราก็ค่อยๆใช้เหล็กขูดสีออก ขูดเบาๆนะคะ เหล็กขูดสีมันค่อนข้างที่จะคมนิดนึงนะคะ ขูดเบาๆอย่าให้ถึงหน้าเล็บนะคะ มันจะอาจจะกินเนื้อหน้าเล็บเราได้นะคะ ขูด สีก็จะออกในระดับหนึ่งประมาณนี้ค่ะ สีจะนิ่มๆ สี glitter นะคะ ต้อง ค่อยๆขูด อ่า เสร็จแล้วใช้ตะไบนะคะ ตะไบหยาบด้านละเอียดเนี่ยเก็บอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เช็คดู นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สีออกหมดแหละ อ่า แล้วเราค่อย บัฟอีกทีหนึ่งด้วยตะไบบัฟนะคะ เก็บข้างๆเล็กนิดนึงนะคะ ขอเก็บข้างๆนิดนึง นี่ค่ะ วิธีการถอด เดี๋ยวมาดูอีกเล็บหนึ่ง อันนี้นะคะ จะเป็นสีธรรมดา สีพื้นธรรมดาที่มันไม่ใช่สีมีผสมกากเพชรนะคะ ไม่ใช่กากเพชรล้วน มันจะถอดง่ายกว่านะคะ เห็นไหมคะว่าสีมันก็นิ่มๆ แล้วก็ค่อยๆขูด เนื้อสีนิ่มออกเลย เสร็จแล้วก็ใช้ตะไบ ถ้าเนื้อสีมันไม่มีอยู่หน้าเล็บแล้วนะคะ เราก็ใช้ตะไบบัฟได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นสี glitter อาจจะต้องใช้ตะไบหยาบเก็บหน้าเล็บอีกนิดนึงนะคะ เพราะมันจะเป็นพวก glitter เม็ดเล็กเม็ดใหญ่แล้วแต่นะ ถ้าเม็ดใหญ่ก็ตะไบหยาบด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นสีสีพื้นธรรมดาทั่วไปนะคะ ที่ไม่ใช่สี glitter เราก็ใช้ตะไบบัฟด้านละเอียดเก็บงานได้เลย แล้วก็ลองมาเช็คดูนี่ค่ะ ขอเก็บอันนี้นิดนึง นี่ อันนี้คือสีพื้นธรรมดานะคะ เราก็ไม่ต้องใช้ตะไบหยาบเลยนะคะ ใช้แค่ตะไบบัฟนะคะ หลังจากที่เราถอดสีออก แล้วก็ตะไบบัฟเก็บงานได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการถอดสีเจลนะคะ ที่เราสามารถถอดเองได้นะคะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ ถ้าใครแบบอยากถอดสีอยากไปร้านแต่ร้านปิดนะคะ อันนี้ก็วิธีการถอดนะคะ อย่างที่บอกไปอุปกรณ์ข้างต้นก็จะมี ตัวน้ำยารีมูฟนะคะ ใช้ถอดสีเจลนะคะ เหล็กขูดสีนะคะ เหล็กด้นหนัง ตะไบบล็อก แล้วก็ตะไบหยาบนะคะ กระดาษฟอยล์ แล้วก็สำลี อุปกรณ์ก็มีตามนี้นะคะ ลองใครว่างๆก็ลองหาซื้ออุปกรณ์นะคะ มาลองถอดดูนะ ถ้าแบบว่าเอออยากถอดแต่ร้านยังไม่เปิดลองทำเองที่บ้านดูก่อนเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ